So whatever you play, pay with Razer Gold.
สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และแน่นอนครับ เรากลับมาอยู่กับกงล้อก็อตซิลล่าอีกแล้วนะครับ เราจะสุ่มให้ได้ชุดน้องก๊อตนะครับ น้องก๊อตต้องเอาให้ได้แน่นอนยังไงก็ต้องเอาให้ได้ แต่พอดูไปดูมาแล้วก็ขาดของแดงเยอะเหมือนกันนะเนี่ยจริงๆผมสุ่มไปสุ่มมายังไม่ได้ไอ้นี่ด้วยนะและยังไม่ได้กระทะนี้ และก็ยังไม่ได้กระเป๋าด้วยยังไม่ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยถ้าเกิดจะแบนอะไรดี อย่างแรกเลยที่เราควรแบนก็คือเหรียญ2เหรียญครับอันไหนที่มันมีโอกาสออกเยอะๆและไม่ได้เหรียญนะครับแบนไปเลย แล้วจะดูยังไงล่ะว่าอันไหนได้เหรียญอันไหนไม่ได้เหรียญนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูตามผมนะอันที่ไม่ได้เหรียญจะเป็นอันนี้กระทะอันแรกนะครับสำหรับของม่วงนะและก็กระทะอันนี้นะครับ2อันนี้นะครับที่จะไม่ได้เหรียญนะครับแล้วก็แบนไปเลยแล้วกันมีกระเป๋ามีเรือมีกระเป๋าอันนี้ด้วยมั้งใช่ไหมผมจดไว้อยู่ใช่อันนี้ด้วยนะครับส่วนที่ห้อยกระเป๋าได้เหรียญนะย้ำว่าได้เหรียญรถก็ไม่ได้เหรียญนะครับสกาเอลก็ไม่ได้เหรียญกระเป๋านี้ได้เหรียญนะกระเป๋ากล้วยได้เหรียญนะครับส่วนหมวกกันน็อกก็ไม่ได้เหรียญส่วน M4 ได้เหรียญแล้วก็ได้เยอะมากๆนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะได้50เหรียญเลยด้วยนะฮะแล้วก็มีเรืออันนี้ที่ได้เหรียญเหมือนกันนะครับมีหมวกกันน็อกไม่ได้เหรียญเคียวที่ได้เหรียญนะครับมาลาตอฟเนี่ยไม่ได้เหรียญแบนไปเลยนะฮะอันแรกเลยจริงๆหมวกกันน็อกกระเป๋าหรือเรือก็ได้นะครับได้ทั้ง3อันเลยอันนี้ไม่ต้องแบนนะอันนี้ได้เหรียญเก็บไว้ก่อนนะครับอ่ะหมวกกันน็อกอันนี้แล้วกันเพื่อความชัวร์นะฮะเซตเมกะก็อตซิล่าจะไม่ได้เหรียญสักชิ้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชิ้นไหนไม่ว่าจะเป็นเรือรถปืนหรือตัวชุดเองไม่ได้เหรียญแบนไปเลยนะครับและส่วนของแดงแบนชุดก็อตซิล่านะครับถ้าเกิดจะแบนนะครับ2ชิ้นนี้ไม่ได้เหรียญถ้าเกิดว่าเรามีชุดหรือว่ามีของครบแล้วนะครับให้แบนตามนี้แต่ถ้าเกิดยังก็ไปแบนอย่างอื่น แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆจำไม่ได้จริงๆนะครับว่าอันไหนได้เหรียญหรืออันไหนไม่ได้เหรียญนะครับก็สามารถดูที่เครื่องหมายคำถามตรงกลางจอข้างใต้ welcome back ตรงนี้ได้เลยนะฮะกดไปเลยนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างก็จะเห็นโอกาสออกแต่ละชิ้นใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเลื่อนลงมาอีกเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่ามันจะมีบอกว่าแต่ละชิ้นถ้าเกิดได้ซ้ำแล้วจะได้เป็น silver หรือ return coin return coin ก็คือเหรียญที่เราจะเอามาทำการแลกเปลี่ยนนะครับและ silver ก็คือของซ้ำนั่นแหละ แล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเติมเกมได้อย่างคุ้มค่ากว่า100กว่าเกมนอกเหนือจากนั้นทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของรางวัลอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือ Gift Voucher ก็ตาม ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ 7-Eleven หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย เช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางเพจเองก็ปลอดภัยแน่นอนหายห่วง เพราะทางร้านเองก็ใช้เพียงแค่ UID กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับก็อย่าลืมแอด Line @richmanshop ไปด้วยนะครับ อย่าลืมแอดด้วยนะ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการลิงก์นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สุ่มเลย รอบนี้แหละ เราจะต้องได้อย่างคุ้ม ก็คือขั้นต่ำของเราก็คือ3เหรียญนะครับ ขั้นต่ำของเรา แต่จะมีต่ำกว่านั้นก็คือได้กระทะฟ้า ซึ่งก็คือไม่ได้เหรียญนั่นเอง ก็หวังว่าจะออกแต่สิ่งที่เราต้องการนะ skip ประมาณ3เหรียญก็ได้ให้การันตีออก4เหรียญมากขึ้นเพราะว่ากระทะมันก็ออกต่ำอยู่แล้วเสียตังค์เพิ่มอีกแล้วแม่งเลยไม่น่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา <laughs> ต่อ skip แบบนี้ก็จะเป็น4กับ5เหรียญเป็นต้นเลยนะฮะเพราะว่ากระทะมันก็ดูออกยากอยู่แล้วนะแบบนี้คุ้มกว่าแบบนี้คุ้มกว่า skip ไปแบนหัวเมกะและได้หัวนี้แทนซึ่งดีอยู่แล้วนี่นะฮะนี่เลยยกตัวอย่างเลยกระทะเนี่ยอันนี้ซ้ำก็ไม่ได้ซ้ำซ้ำก็ไม่ได้เหรียญสิ <laughs> อะไรกับผมไม่ได้ซ้ำก็ไม่ได้ซ้ำน้องบอลยิ่งพูดไม่รู้เรื่อง <laughs> ก็หลักๆแล้วเราเล็งไว้ที่900เหรียญนะครับไม่ได้เล็งอะไรมากมายแค่อยากได้ชุดแต่ถ้าได้ คองมา เหมือนจะได้เหรียญปะอู้ใช่ด้วยดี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  very good โอเคต่อ skip not good not good โอเคขาดเท่าไหร่ขาดอีก100กว่า100กว่านะฮะ ก็เฉลี่ยแล้วถ้าเกิดเราแบนอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าดวงมันออกแต่เหรียญจริงๆนะขั้นต่ำนะครับก็คือ40เหรียญถึง50เหรียญนะครับขั้นต่ำนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราสุ่ม10รอบได้แต่4เหรียญก็คือ40เหรียญแหละแต่ถ้าเกิดเราสุ่ม10รอบได้5เหรียญอย่างเดียวก็50เหรียญอันนี้คือ ก็คือแบบเฉลี่ยนะ40-50เหรียญต่อรอบนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ของซ้ำที่เป็นเหรียญก็มากขึ้นหรือถ้าเกิดเพื่อนๆได้ของซ้ำที่เป็นของซ้ำชิ้นไปเลยนะก็ได้เหรียญน้อยลงก็ประมาณนี้แล้วกันตีกลมๆประมาณ40-50เหรียญต่อรอบนะครับใครที่อยากจะสุ่มหรือใครที่แบบตั้งงบเอาไว้ก็ลองเอาไปคำนวณดูได้นะประมาณนี้เลยเนี่ย กระทะเวนเนี่ย แม่งไม่ได้เหรียญเนี่ยต่อสิครับรออะไร skip เรียบร้อยโอเคอันนี้น่าจะรอบสุดท้ายแล้วเพราะผมขาดอีกแค่30เหรียญและที่เหลือก็จะเอาไปสุ่มโคดิสิกต่อนอกจากว่าจะมีอะไรออกมาก่อนและเหมือนเดิมเหมือนเคยผมแม่งก็ไม่ได้ของแดงอีกแล้วอะไรวะเนี่ย เอดับก็ไม่ออกด้วยนะอยากรู้เหมือนกันว่าจะได้กี่ชิ้นแต่คิดว่าน่าจะได้3ชิ้นนะฮะ material นะ ออกยากเหมือนกันนะเอดับของแดงเนี่ยหัวก๊อตก็ได้อยากได้มากเหมือนกันนะหัวก๊อตเนี่ย สัตว์เลี้ยงคองก็ยังดี ชุดแดงอะไรก็ได้ก็ยังดีขอเถอะ ไม่เคยตกถึงดองเลย ชีวิตที่มีดวงอย่างเงี้ยชอบจังแต่เดี๋ยวเอา น้อง ก๊อตก่อนแล้วกันน้องน่ารักมากนี่ได้แล้วก็คือถ้าเกิดเราได้มาปุ๊บมันก็จะสวมใส่ให้เลยละมั้งเนี่ย แล้วก็ถ้าแอนิเมชันอย่างน่ารักชอบมากตั้งชื่อน้องดีกว่าตั้งชื่อว่าอะไรดีเอาให้เพื่อนๆคิดให้ดีกว่านะฮะใครที่มีชื่อดีๆเมนไว้เลยนะฮะแล้วถ้าเกิดชื่อไหนโดนใจผมจริงๆแล้วผมเลือกนะฮะผมจะแจก UC ให้กับคนคนนั้นไปเลยอย่าลืมพิมพ์เลข UID กับชื่อตัวละครมาด้วยนะฮะและสำหรับใครที่เป็นผู้โชคดีจริงๆเดี๋ยวผมจะเข้าไปเม้นในคอมเมนต์นั้นนะครับก็อย่าลืมไปคอมเมนต์กันด้วยถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับแล้วเจอกันเย้